สำหรับต่างหูนะคะก็ถือเป็นเครื่องประดับอันดับแรกๆนะคะ ที่สาวๆเรานะคะก็จะเลือกนะคะหยิบจับนำมาใช้ในการแต่งตัวนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะแพรก็จะ พาทุกท่านนะคะ ไปทำความรู้จักชื่อเรียกของต่างหูชนิดต่างๆนะคะ ว่ามี ชนิดไหนกันบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับข้อหนึ่งนะคะก็คือต่างหูเม็ดเดี่ยวนะคะสำหรับต่างหูเม็ดเดี่ยวเนี่ยเป็นต่างหูที่เหมาะกับ สาวๆทุกๆคนเลยนะคะ เพราะว่าสามารถใส่ได้บ่อยและใส่แบบติดหูได้ด้วยนะคะสำหรับสาวติ่งหูเล็กนะคะ จะได้เปรียบเพราะว่าใส่ได้ทุกขนาดเลย ส่วนสาวที่ติ่งหูใหญ่ อาจจะต้องเลือกขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง เพราะว่าถ้าเล็กเกินไปอาจจะทำให้จมและก็มองดูไม่สวยค่ะ สำหรับข้อ2นะคะก็คือต่างหูกระจุกหรือว่าต่างหูดอกไม้นะคะ อันนี้จะคล้ายๆข้อแรกเลยนะคะ แต่อาจจะเยอะขึ้นมาอีกหน่อย เรียงตัวใหญ่ขึ้นเป็นดอกไม้เหมาะสำหรับคนติ่งหูใหญ่ค่ะ เพราะว่าถ้าสาวติ่งหูเล็กเนี่ยอาจจะทำให้ต่างหูของเราหนักและหน้าคว่ำลงไม่สวยงามค่ะ สำหรับข้อ3นะคะก็คือต่างหูห่วงค่ะ สำหรับต่างหูห่วงค่ะก็จะเหมาะกับสาวที่มีใบหน้ายาวเพราะจะช่วยให้ใบหน้าดูกว้างขึ้น อาจจะเลือกเป็นห่วงกว้างๆหรือเป็นห่วงทรงสี่เหลี่ยม แต่ระวังนะคะอย่าเลือกห่วงรียาวเพราะจะทำให้หน้ายาวไปอีกค่ะ ส่วนถ้าเลือกห่วงเล็กควรวัดระยะรูหูด้วยนะคะ ถ้าเล็กไปอาจติดเนื้อติ่งหู อาจจะทำให้ดูไม่สวยงามเลยค่ะ สำหรับต่างหูทรงหยดน้ำนะคะ ก็จะเหมาะสมกับสาวที่มีใบหน้ากลมนะคะ เพราะจะช่วยให้ใบหน้าดูยาวขึ้นค่ะ อย่าเลือกขนาดเล็กเกินไปนะคะ เพราะอาจจะดูเหมือนหน้าเราใหญ่จนต่างหูเล็กค่ะ หรือสาวที่มีทรงหน้าเหลี่ยมก็สามารถใส่ได้นะคะ สามารถเลือกแบบสั้นหน่อยก็ได้ แต่จะต้องเลือกทรงมนๆโค้งๆเพื่อลดความเหลี่ยมของใบหน้าของเราค่ะ ทรงระยะแบบทรงสามเหลี่ยมค่ะสำหรับสาวๆที่มีใบหน้าหัวใจนะคะ คุณคือทรงที่เหมาะกับ ดีไซน์ต่างหูทรงแบบนี้เลยค่ะ เพราะฐานกว้างของต่างหูจะช่วยปรับให้หน้าสมดุล เพราะสาวหน้าทรงหัวใจช่วงหน้าผากและแก้มจะกว้างส่วนคางจะแคบค่ะ จึงเหมาะที่จะใส่
ต่างหูแบบนี้ค่ะ
ต่างหูระยะแชนเดเลียนะคะ สำหรับสาวๆที่เหมาะกับทรงนี้นะคะ ก็คือสาวๆที่มีใบหน้ารูปทรงไข่นั่นเองค่ะ การใส่นะคะควรจะใส่ความยาวไม่ควรเกินกรามจะสวยพอดีที่สุดค่ะ ส่วนสาวๆคนอื่นๆถ้าอยากใส่ก็ต้องเลือกทรงและขนาดให้เหมาะอีกที ที่สำคัญต่างหูทรงนี้นะคะ เมื่อใส่แล้ว อาจจะต้องลดขนาดสร้อยค่ะ หรือไม่ต้องใส่ไปเลยจะดีกว่า เพราะจะได้ไม่ดูรกจนเกินไปนั่นเองค่ะ